วี ผมมาถึงที่นี่แล้ว
นวี ปล่อยนวีเดี๋ยวนี้
แกอยากให้ปล่อยนะแก แกก็เอานาบีมาแลกสิวะ ทำไมไม่พานาบีมาด้วย หรือว่าจริงๆแล้วแกไม่ได้จะช่วยนะแกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เห็นไหม ในสายตาพวกมันเนี่ยมันไม่มีคุณอยู่เลย มันมีแต่ผู้หญิงที่ชื่อนาบี
กวินไม่ได้รักน้าเลยใช่ไหม กวินถึงคิดจะทิ้งน้า
ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับนาบี
เกี่ยวสิ เป็นเพราะมันคนเดียวที่ทำให้น้าต้องเป็นแบบนี้ ไม่มีมันเข้ามาในชีวิตของกวินกับพี่เชษฐ์อะป่านนี้เราก็อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกแต่นี่มันไม่ใช่อ่ะน้ากำลังจะติดคุกอ่ะส่วนกวินกับพี่เชษฐ์ ก็จะไปอยู่กับนาบี ทุกคนทิ้งวี
ไม่จริงนะวี พี่ขอยืนยันนะพี่ไม่เคยคิดแบบนั้นเลย
นาวีฟังผมนะครับ ต่อไปนี้ผมจะอยู่กับนาวี ผมจะดูแลนาวี พวกเราจะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวที่มีผม มีพ่อ มีแม่วี นะครับแม่ ขอร้องนะครับ อย่าทำแบบนี้เลยครับ
น้าจะไม่เชื่อคำพวกนั้นอีกต่อไปละ วันนี้กวินเลือกนาบี ทุกอย่างมันจบลงแล้ว เราไม่มีอะไรจะต้องเกี่ยวข้องกันอีก
<laughs> ตาสว่างแล้วใช่ไหม เห็นแล้วใช่ไหมว่าพวกมันเนี่ยไม่เคยรักแกเลย อยู่ไปก็จะมีแต่ทำร้ายแกทั้งนั้นน่ะ งั้นฉันจัดการให้นะ
ไม่ต้อง ฉันจัดการทุกอย่างเอง วันนี้ ทุกอย่างต้องจบ
นะวี วี วี
ปล่อยคนของฉันเดี๋ยวนี้นะ ไป
แกจะทำอะไร
ไม่งั้นฉันยิงหัวกระบาลแกแน่
แกกล้ากับฉันเหรอวะ
ใครที่มันจะทำลายครอบครัวของฉันนะ ฉันไม่ปล่อยมันไว้หรอก
แกยังคิดว่าพวกมันเป็นครอบครัวแกอีกหรือไง อีโง่
ใช่ ฉันมันโง่ ฉันทำเรื่องโง่ๆมันนานมากแล้ว วันนี้ฉันจะทำทุกอย่างให้มันถูกสักที พี่เชษ วีขอโทษนะคะ ที่ทำลายครอบครัวของพี่ ขอโทษนะ ที่ทำร้ายแม่ของกวิน ปล่อยคนของฉันเดี๋ยวนี้ปล่อย
แกคิดว่าพวกแกจะรอดไปได้ได้ไง
ใช่ แกอยู่ได้นะ ตำรวจกำลังมาที่นี่
ฉันโทรตามพิเชษให้แกเรียบร้อยแล้วหวังว่าแกคงจะปล่อยพระพายได้แล้วนะไอ้เชิดชัย
ปล่อยมัน ฉันบอกให้ปล่อยมันไง ปล่อยสิวะ
คุณวีหนีไปครับ เรื่องคดีทั้งหมดอ่ะผมจะรับผิดชอบเอง
แต่ว่า
ผมขอร้องนะครับผมสัญญาคุณไว้แล้วผมจะปกป้องคุณ คุณเจ็บมามากพอแล้วครับ ถ้าผมต้องทนเห็นคุณติดคุกอีก ผมคงอยู่อย่างไม่มีความสุขครับ
แต่ว่าพระพาย
คุณวีดูแลตัวเองดีๆนะครับ รักตัวเอง อย่างที่รักคนอื่นด้วยนะครับ ไปสิครับคุณวี คุณวีไปครับ
ตาย
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน